โอ้ โอ้
ครับสวัสดีครับ เก็บได้ครีมมาหนึ่ง ครีมตัดเล็บด้วยนี่ อ่ะ ครีมตัดเล็บ
อาจารย์ชายเราไปไหนกันนี่
ไอ้โอ้ย
โอ้ย
สกปรกไอ้หามัน
เฮ้ย
เอาเก็บ
สกปรก
เฮ้ยมาได้ไงวะนี่
ไว้เก็บไว้
เอาทิ้งไปดิสกปรก
โอ้เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะนี่ถอดแมสได้แล้ว
ฮะโอ้ยไม่ทอดไม่ทอด
มากับใคร
ฮะ ไปธุระข้างในลง
มาด้วยกัน
หากินเบียร์ไป
นั่นแล้ว
มาวันนี้มาเจอเพื่อนนะครับ
โอ้มาเจอเพื่อน
วันนี้เดี๋ยววันนี้เราไปไหนครับพี่ไหว
ไปข้างล่าง
มาเดินฝั่งนี้เดี๋ยวรถเขาจะเฉียว
วันนี้นะครับเรา ไหวมากี่คน
มาคนเดียว
โอเคเจอกัน
มาธุระเว้ย
วันนี้นะครับเรานะครับมาผ่านช่องผ่อนปรนสายตะกูนะฮะ วันนี้มีนัดนะครับนัดกับน้องๆฝั่งทางกัมพูชานะครับขึ้นมานะครับ มาเจอกันนะครับ ไม่ได้นัดหมายนะครับวันนี้
เลิกงามยามดี
เป็นวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนนะฮะ โอ้ มา วันนี้มากับพี่ไหวนะครับมากับอาจารย์สวัย วันนี้มากับอาจารย์สวัยนะครับและก็อาจารย์ชายจี้
ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อเอาชื่ออื่นด้วย
โอเคไม่ให้เอ่ยชื่ออีกผอ.นี่เนาะ
เดี๋ยวทีมงานไอ้บรรดาพวก
ผมไม่ขี่ซาเล้งนะครับผมเดินนะฮะ
เดินครับออกกำลังกายครับ
เดี๋ยวไปเจอกันหน้าด่านนะครับ ด่านที่นี่นะครับเปิด9 โมงเช้านะฮะแล้วก็ปิดบ่าย 3นะครับ ผมว่าจะพาพวกชาวต่างชาติออกไปน่าจะออกไม่ได้นะครับ
มันจะน่ากลัวเลย
พูดซะเป็นเรื่องใหญ่เลยอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุด3 ล้อนะครับ ระวังเขาชนนะ นี่
รถชนไม่กลัวกลัวรถบุรีรัมย์
นี่ส่วนมากขึ้นมากันเยอะเลยนะครับ นี่ เขาพูดภาษาอะไรกันนะครับ นี่เยอะแยะมากมายนะครับขึ้นมาซื้อของที่ตลาดไทยก็จะกลับไปคืนนะครับ
ก่อนจะข้ามมาฝั่งไทยเขาก็ต้องแบบ
ไม่มีบัตรเข้าไม่ได้นะเว้ย
ไม่มีบัตรก็มาไม่ได้อีก
ไป อันนี้ มาเดินเดี๋ยวรอ
เนี่ยเฮ้ยมึงใช้ไลฟ์สดคันนี้เลย
ไม่เดี๋ยวรอก่อน
น่ารักดีไหม
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนมานี่ <coughs> มานี่
โอ้ยสาวน้อยทำไมถอดเสื้อเราลูกเดี๋ยวมอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องหันกล้อง ที่นี่คือ
ดินแดน
ที่นี่เป็นฝั่งเขมรแล้วนะฮะฝั่งทางนี้นะครับผมข้ามมาจากฝั่งไทยนะครับต้องเสีย กี่บาทนะหนู
10 บาท
10 บาทนะครับ
คนละ10 บาท
คนละ10 บาทนะครับมาเหยียบแผ่นดินที่นี่นะครับ เดี๋ยวรออาจารย์ชายก่อนยังไม่มาท่านเชื่องช้าง ฝั่งทางข้างล่างก็ขึ้นมานะครับ เพื่อ มาซื้อของนะครับ
เป็นบ่อนคาสิโน
มาซื้อของฝั่งไทยฝั่งนี้นะครับ มาซื้อของฝั่งไทย ฝั่งไทยก็ส่วนมากจะมาเล่นเนี่ย อะไรไม่ไหว
บ่อนคาสิโน
บ่อนคาสิโนนะครับ ที่นี่นะครับ บ่อนแบบนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในเขตเมืองไทยนะครับ อยู่เป็นในเขตของฝั่งกัมพูชานะครับ เพราะว่าไทย สร้างไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะฮะ วันนี้ผมนัดกับน้องๆฝั่งทางกัมพูชานะครับ ขึ้นมาพบกัน วันนี้น่าจะเอาออกไปไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะเอาออกไปไม่ได้ ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คุยกันก่อน นะฮะ ทีนี้เราจะเดินไปนู้นใช่ไหม วันนี้เราปกติผมมาสองคนครับ วันนี้มาเจอเพื่อนพอดี เพื่อนซีเลยนะฮะวันนี้ ไหว วันหลังเราไปฝั่งทางบ้านเมียนายมั่งเนาะ
ไม่ได้
ทางนี้มีแม่บ้านเป็น ประเทศอะไรนะ
ลาว
ประเทศลาวนะครับ
ลาวเสีย
ทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้
วันนี้นะครับก็ อันนั้นเอ้ยไอทางซ้ายเนี่ย ไหว ทางซ้ายเนี่ยเราเคยลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันนะครับ
ผิดหรือเปล่าวะ
พาพี่ๆน้องๆนอกรอบซะหน่อยเดี๋ยวเข้าในร่มก่อนเดี๋ยวเข้าในร่มก่อนเดี๋ยวโทรหาพวกน้องๆเขาก่อน
เฮ้ยลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ
ไหน
เพลงแบบเนี้ย
ถึงไหนแล้วเนาะเด็กๆเดี๋ยวโทรหาก่อน เห็นไหมครับบ้านเขาเป็น Honda Dream นะครับ125เมื่อกี้นะครับอาจารย์ชายเมื่อกี้เราเห็นเวฟ 110i เนาะ
เวฟ 110i ครับ
เวฟ 110i เมื่อกี้นะครับผมบอกได้เลยว่าขโมยมาจากเมืองไทย
ทำไมไปพูดอย่างนั้น
ไม่ใช่ รถสเปคเมื่อกี้ไม่มีในเขมร
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่มี ในเขมร
อาจจะไปว่าฝั่งเรามาขายให้ก็ได้
เขาก็ซื้อมานั่นแหละ
ใช่ใช่ เนี่ยที่นี่จะเป็นรถลักษณะนี้เนี่ยครับจะเป็นเนี่ยเวฟตูดแหลมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
พูดแล้วเสียเลยอ่ะ ไปพูดว่าเขาขโมยได้ยังไงอ่ะ
แล้วก็เขาซื้อนั่นแหละ ใช่ไหม
พูดเสียเลย
อย่างเวฟที่เห็นเมื่อกี้นะครับเป็นเวฟ 110i ปี 2022 เมื่อกี้ผมดูไปแล้วนะครับเป็นสเปคของรถไทย นะฮะ ที่นี่ไม่มีสเปคตัวนั้น น่าจะนำเข้ามาจากเมืองไทยนะครับ
ใช่ ถ้าพูดคำว่านำเข้าสิครับผม
พูดว่าขโมยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะรถสเปคที่นี่คนละอย่างกันนะฮะ
ใช่ ใช่
เอ้า ว่าไงหนูเด้อดิ เงินหาย มานี่เดี๋ยวฝากไว้กับเรามา
นึกว่าเอาบัตรทิ้งไว้ไหน
มาเดี๋ยวฝากไว้กับเรา
ไม่เป็นไร
รับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ได้ก็ไปซะ ทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นฟอร์ดเรามาดูพวงมาลัยมาดูพวงมาลัย
ฝั่งซ้าย
เนี่ยเห็นไหมฮะพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ
พวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้ายนะครับ
เนี่ย
คือฝั่งเขากับฝั่งเราไม่เหมือนกันตัวนี้เป็น 4x4 2002 ตัวเดียวกันกับ Wildtrak ของผมนะครับ แต่พวงมาลัยนะครับอยู่ด้านซ้ายนะฮะเดี๋ยวพามาดู เนื่องจากเขมรนะครับนี่พวงมาลัยด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เนื่องจากเขมรนะครับเขาเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะฮะ นี่ นะครับเป็นรถนอกหมดเลยนะฮะ พวงมาลัยซ้ายนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นถ้าบ้านเราก็จะเป็น ตัวเวฟ 2005 นะฮะ
มันมีแต่ลูกชิ้นเลยไม่มีหรอก
អូមី បើ ធំធំហី
อยากได้อะไร
ตัวนี้แหละเอานี่แหละ
បែង បើចឹងបែង
ไหวเมื่อกี้กูซื้อแก5 กระป๋อง
แต่ลูกชิ้นแกทอดให้แกทอดถุงหนึ่งนั่นแหละ
ហើយ
เอายี่ห้ออะไรล่ะ
ยี่ห้ออะไรไม่นี่เอานี้แหละ
นั่นแหละเบียร์น่ะยี่ห้ออะไร
បែង ទៀងវាខាត់ហើយ
<coughs>
เอายี่ห้อนี้ป่ะ
ឆ្ងាយពី កស៊ូតិច
เอา
ខ្ញុំទៅវាដល់ណាក្តៅ
ไอ้ถุงนั้นเท่าไหร่
ក្តៅ อะไรคะ
มาท่องนะ
ถุงเท่าไหร่
อ๋อไม่รู้
ไม่รู้
มาทางไหมไอ้
เนี่ยไอ้ถุงทอดมันถุงนี้แหละ
มาทอดมาทาง อืมเดือดได้หก
อีนี่กิลัวยังนากิลัวบูนหรือปรำ
ปรำร้อย
បងយកប្រហែល5ហ៎
รอยซีม
ចា
บาทเราเฮยอู้ไม่คาน่ารักจันนับ
รุยไล่เมคาเฮิมเหาะโตเต
อันมันเหาะไทยแต่นุ่ยแน่เฮ้ย
เอ้นุ้ยแน่
ไม่คาน่ารัก
បងយកទៅយកអត់យកឡបាទ
กูเมคามุโดสงสัยเมปได้เฮ้ย
ដៃមិនមានទេ
ไปบอกไอ้นี่กันรู้
ยินใจใต้หลัง ไอ้
อันนี้ถ้าเมืองไทยเขาเรียกว่าลูกชิ้น
ลูกชิ้น
อีนี่แกเฮาเท่าไอ้บัตร
ប្រហាត់ប្រហាត់
หรือฮัท
ប្រហាត់
ประหัต
ប្រហាត់
ประหัตอันนี้ไซโอยบัตร
ใส่กระดูก
อ๋อเนื้อหมูนะฮะนี่เนื้อหมูนะครับ
เอากรอบๆเลยเนี่ย กรอบๆเลย
นี่
กรอบๆ
นะครับวันนี้ลงมาทานที่ข้างล่าง เนียงย่อยกรอบเนอะ
เอากรอบๆเฮ้ย
ยัยยะยายขเมกะทอง
บอกคอมเมนต์นะครับ
<laughs> ยายขเมกะทองไอ้โตรไอ้โมโตรบอลเฮ้ย นี่เมียน่ะเลียวเองได้เรื่องนี่
ใหญ่
อันนี้โมปิปตีเลียว
เดียว
นี่ข้าวนะครับ หอม
โซลาร์เซลล์นะ
นี่
โซลาร์เซลล์ไหมนี่ โซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้า
แม่ค้าชื่ออะไร ชั่วโมงบัตร
ย่อม
ฮะ
ย่อมแม่น
เบิด
สู้ឈ្មោះអី
ตีเบิดตีใหญ่โคใหญ่เตราก็มันกัดไว้แต่เนอะ
ខំ ត្រូវកាត់អីទេ ចា
เพราะถ้าเขมรไทยน้องเขมรไทยน้องเขมรเองเบียบเซ็งเนี่ยเนาะ
ចាចា ចា
นู่นไง
อ๋อกินเลยเพราะว่าเราซื้อแล้วเหลือนั่นนะ เราซื้อหมดถุงนั่นแหละ
มัน กลมกลม
กีตเน่งถ้าចង់ដេញឈ្មោះទៅថអុយ
เออ
ហ៎
กลมกลม อร่อยมากเลยแต่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือร้อนเหมือนบ้านเราเวลาทอดเสร็จ <laughs> ทำไมร้อนเหมือนบ้านเราวะ นะ ก็เลยได้จับเลย
ตรงนี้ดื้อนะ
ឌឺ
ย่อยดื้อ ถ่ายดูเธอหนับปุ๊บให้น้องแนนตก น้องแนนเคยคลิปเพี้ยเลย
อืม